ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้ก็มาเจอกันใน หวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นปักหลักหน่วยคู่คี่นะครับคู่คี่เดินดีนะครับ เดินดี ก่อนจะไปดูเนื้อหาก็มาดูคำเตือนนะมาดูคำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่อง chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ หนึ่ง หนึ่งทับ แปด ทับ หลัก หน่วย บน ล่าง คู่คี่ มาดูกันเลยนะครับวันแรก ชนได้หนึ่งกับสามนะครับคู่คี่ครับ หนึ่งกับสามนะครับ ออก สามเจ็ดเจ็ด ห้าศูนย์นะครับ แรกหลุดนะครับงวดแรกหลุด ก็งวดที่สองนะครับ ได้สี่หกแปดนะครับ ออก แปดเก้าสี่ ข้างล่างออกห้าสี่นะครับก็เข้าไปที่สี่ตำแหน่งหลักหน่วย บนนะครับบนล่างนะครับ ได้บนล่างเลยนะครับ ก็มาดูงวดที่สามกันเลยนะครับ คู่คี่ได้ แปด ศูนย์ สองนะครับ ก็มาดูผลที่ออกนะครับ ห้าหกสาม ล่างออกสามสองนะครับสามสอง ก็งวดถัดมากันเลยนะครับ หกแปดศูนย์นะชนที่แปดหกแปดศูนย์นะครับ ก็ออกนะครับ หกแปดเจ็ด สามหกนะครับ ก็เข้าไปที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่าง ก็งวดถัดมากันเลยครับ ได้ชนที่ห้ากับเจ็ดนะครับ ห้ากับเจ็ด ออก สองสองเจ็ด ล่างออกแปดห้านะครับแปดห้างวดนี้เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยนะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ก็งวดถัดมากันเลยนะครับ ก็ชนที่ห้ากับเจ็ดนะครับห้ากับเจ็ด ออก สามแปดแปด ศูนย์หกนะครับสามแปดแปด ศูนย์หกนะครับ วันนี้หลุดนะครับ งวดนี้หลุดนะครับ มางวดถัดไปกันเลยนะครับได้เจ็ดกับเก้านะครับ เจ็ดกับเก้า ก็ออกที่ สามศูนย์เก้า แปดเจ็ดนะครับงวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ได้เจ็ดกับเก้านะครับได้เจ็ดกับเก้า ก็งวดถัดมานะครับ แปด ศูนย์สองนะครับ ชนได้แปดศูนย์สองนะครับ ออก สามห้าสองนะครับ สองศูนย์นะครับก็เข้าไปที่ หน่วยล่างหน่วยบนเลยนะครับ ก็มางวดถัดมากันเลยนะครับ ชนที่ ห้ากับเจ็ดนะครับห้ากับเจ็ด ออก สามเก้าสอง ศูนย์หกนะครับก็งวดนี้หลุดนะครับงวดนี้หลุด ก็งวดถัดมากันเลยนะครับ ก็ได้ห้ากับเจ็ดนะครับ ออก สองสี่หก เก้าหนึ่งนะครับวันนี้ก็ผิดนะครับผิด ก็มางวด ที่แล้วนะครับ ได้ สองสี่หกนะครับสองสี่หก ออกนะครับ สามสองสี่ ล่างออกสองหกนะครับเข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับเข้าทั้งล่างทั้งบนนะครับ แม่นใช้ได้ครับสูตรนี้ครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ ชนที่เก้ากับหนึ่งนะครับเก้ากับหนึ่ง ก็เป็น ปากหลักหน่วยบนคู่คี่นะครับ ก็เดินดีนะครับเดินดีบางงวดเข้าให้ล่างบนเลยนะครับ เข้าล่างบนเลยนะครับก็อยากให้ เอฟ ซี ได้เก็บไว้พิจารณานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับปักหลักหน่วยคู่คี่นะครับ คู่คี่นะครับ